ฉันจะไม่มีทางให้เธอนั้นต้องผิดหวัง
Next ครับยินดีด้วยครับ
ฉันจะทำให้เธอภูมิใจรักฉันและเธอต้องไม่อายใคร ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่เลือกรักฉันในวันนี้ ฉันจะทำให้เธอภูมิใจแม้วันนี้ยังไม่ดีเท่าไหรฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่ทิ้งชีวิตกับฉันไว้ ฉันจะทำให้เธอนั้น
ตลอดเวลาที่เป็น trainee มาผมได้ถูกสอนได้เรียนรู้อะไรมาเยอะมาก รู้สึกขอบคุณทุกอย่างเลยไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่ทำให้ผมได้เข้ามาอยู่ใน 789 ที่นี่สอนให้ผมได้โตขึ้น และรู้จักการปรับตัวเข้ากับคนอื่นๆ สอนให้พยายาม สอนให้รู้สึกเจ็บ เสียใจ ดีใจ ภูมิใจ ขอบคุณแฟนๆและเพื่อนๆที่ไม่ทิ้งกันไปไหน คอยอยู่เป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอ แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่เป็นตัวเองที่ดี และสามารถพาตัวเองมาอยู่ตรงนี้ได้